ปลูกต้นเตยหอมควรปลูกในช่วงฤดูฝน เพราะดินชื้นทำให้ต้นเตยติดและตั้งตัวได้ง่ายค่ะ หากปลูกให้โดนแดดรำไร ต้นเตยหอมจะเจริญเติบโตได้เร็วเป็นพิเศษนะคะ นิยมปลูกโดยการแยกเง้าหรือแยกหน่อมาปลูกค่ะ ใบเตยหอมมีกลิ่นหอมสมชื่อค่ะ พับเป็นดอกกุหลาบอย่างนี้ก็ยังหอมอยู่นะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
วันนี้ทำของง่ายๆนะคะ ย่าย่าจะพาทุกคนไปปลูกต้นเตยหอม จากหน่อของเตยหอม ไปชมกันเลยค่ะ ต้นเตยหอมพอโตไประยะหนึ่งนะคะ จะมีหน่อเกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะ ต้นแม่เขาจะเอนนอนนะคะ ต้นแม่ที่มีอายุหลายวันแล้วก็จะเอนนอน อย่างต้นนี้ค่ะ และที่โคนต้นก็จะมีหน่อเล็กๆเกิดขึ้น ใบของต้นแม่เรายังใช้อยู่นะคะย่าย่าเลยไม่ตัดต้นแม่ทิ้งค่ะ เพราะใบยังสมบูรณ์อยู่ เราสามารถตัดใบไปใช้ได้อยู่ นี่คือร่องรอยการตัดใบไปใช้นะคะ เพื่อนดูที่โคนของต้นแม่นะคะ ก็จะมีลูกเกิดขึ้นแล้วค่ะ นี่คือหน่อนะคะ ย่าย่าก็จะแยกหน่อเหล่านี้นะคะ ไปปลูก โดยอนุบาลไว้ในกระถางเล็กก่อนค่ะ นี่คือหน่อที่ขุดมาจากต้นแม่นะคะ เอามาอนุบาลไว้ในกระถางสีในกระถางเล็กค่ะ ไว้ที่ร่มๆหนึ่งเดือน อ่าตอนนี้เขามีรากล้นกระถางแล้วนะคะ อย่างนี้เราต้องเปลี่ยนกระถางให้แล้วค่ะ อ่าวันนี้จะย่าย่าจะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ อันนี้อยู่ในกระถางสี่จะเห็นว่ารากเต็มนะคะ รากเต็มแล้ว ได้เวลาเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะย่าย่าก็จะเปลี่ยนกระถางเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ที่ใหญ่กว่า นี่คือกระถางสี่นิ้ว วัดที่ปากกระถางนะคะ มีความกว้างสี่นิ้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ใหญ่ขึ้น อ่า เบอร์นี้คือ กระถางหกนิ้วนะคะ อ่า เดี๋ยวลองวัดให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าปากกว้างหกนิ้วจริงไหม พอดีตลับเมตรอยู่ใกล้มือค่ะ อ่า วัดดูนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ หกนิ้วนะคะ กระถางปากกว้างหกนิ้วค่ะ เพื่อให้รากเขาได้เจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ เมื่อรากล้นกระถางเราก็ควรเปลี่ยนกระถางให้เบอร์ใหญ่ขึ้นค่ะ เพื่อนๆหลายคนคงปลูกเตยหอมกันเป็นแล้วนะคะ เพราะเตยหอมเป็นพืชพื้นบ้านที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เล็กๆค่ะ ต้นเตยหอมชอบดินร่วนซุยค่ะ แต่วันนี้ย่าย่าใช้ดินเก่านะคะ ถือโอกาสใช้ดินเก่าที่เรารื้อกระถาง เปลี่ยนกระถางต้นไม้ต่างๆนะคะ เพราะต้นเตยหอมเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายค่ะ ขึ้นได้กับดินทุกชนิด จึงสามารถเอาดินเก่าที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่มาใช้ได้เลยค่ะ เพราะในนี้มีทั้งดิน มีทั้งมะพร้าวสับ และมีส่วนประกอบต่างๆ รวมอยู่หลายชนิดนะคะ เป็นดินร่วนซุยค่ะ ลองยกกระถางลงไปทาบก่อนนะคะ ได้ความสูงขนาดนี้นะคะ เราจะได้กะถูกในการที่เราใช้ดินรองก้นกระถางค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ดันต้นไม้ออกมา ออกมาแล้วค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องเอาดินออกค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ปุ๋ยไปเลยนะคะ ยาย่าใช้ปุ๋ยคอกหมักค่ะ ประมาณหนึ่งอุ้งมือค่ะ โรยไปรอบๆทรงพุ่มนะคะ แล้วใช้ดินกลบตามทันทีเลยค่ะ เอามือกดเบาๆนะคะ ที่ขอบกระถางด้านใน อ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อย่าใส่ดินปลูกจนล้นกระถางนะคะ เว้นที่ว่างไว้บ้างค่ะ เวลารดน้ำ น้ำจะได้ขังอยู่ในกระถาง หรือเวลาเราเติมปุ๋ยในเดือนต่อๆไปนะคะ ดูกระถางต่อมานะคะ เราไม่ต้องทาบแล้วนะคะ เพราะเรารู้แล้วนะคะ ว่าใส่ดินรองก้นประมาณหนึ่งอุ้งมือ ดึงต้นออกมาเลยค่ะ รากจะขดอยู่ที่ก้นกระถางนะคะ ขดเป็นวงกลมเลย ใส่ลงไป ใส่ลงไป เอามือแต่งลำต้นให้ตรงๆ และตามด้วยปุ๋ยคอกค่ะ ให้อาหารไปเลยนะคะ ต้นกำลังโตค่ะ ใช้มือกดเบาๆ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มือตบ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  <laughs> เสร็จแล้วค่ะ มาดูกระถางที่สามนะคะ ให้ดูอีกกระถางหนึ่ง อันนี้เหมือนกันนะคะ คือรองก้นด้วยดินก่อนนะคะ ดินที่เราผสมไว้แล้ว กระถางนี้ต้นโตกว่าเพื่อนนะคะ รู้สึกต้นโตกว่าต้นอื่นๆนะคะ มีใบเหลืองดึงออกเลย ใบที่เหี่ยวนะคะ ก็ดึงออกไป รากเยอะนะคะ ดูสิ รากแข็งแรงแล้วด้วย ลำต้นเขาจึงใหญ่กว่าต้นอื่นๆนะคะ เตยหอมเห็นไหมคะว่าปลูกไม่ยาก อ่า อันนี้ก็รากก็ขดอยู่ที่ก้นกระถางนะคะ ขดเป็นวงกลมเลย อ่า วางลงไปนะคะ วางลงไปตรงนี้ถ้าลำต้นไม่ตรงเราก็จัดให้ตรงได้ค่ะ อาจจะลำต้นให้ตรงได้ เตยหอมปลูกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า ถือว่ายาย่าก็มาเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนใช่ไหมคะ <laughs> หลายคนบอกฉันรู้แล้ว รู้แล้วก็ดูซ้ำอีกนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ อ่า แค่นี้นะคะ เห็นไหม ตบๆเบาๆ ก็เสร็จแล้วค่ะ ที่เหลือยาย่าจะปลูกจนหมดนะคะ จะให้ดูตอนเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ปลูกมาเสร็จทุกต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำไปวางไว้ที่ร่มรำไร ไปวางไว้ที่สถานที่จริงเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นเตยหอมต้นแม่เขาอยู่แถวนี้นะคะ แต่ว่าต้นแม่เขาเริ่มล้ม ก็เลย ปลูกต้นลูกขึ้นมาเผื่อไว้ทดแทนนะคะ หากต้นแม่เขาล้มจริงๆเราก็เอาต้นลูกมาปลูกแทนได้ค่ะ แต่ตอนนี้ต้นแม่ก็ยังมีใบที่สวยอยู่นะคะ ใบก็ยังใช้ได้อยู่ตลอดค่ะ ย่าย่าก็จะตัดใบมาใช้อยู่เรื่อยๆ ทีนี้เราปลูกเสร็จแล้วนะคะนำมาวางไว้ที่ร่มรำไร ต้นเตยหอมก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้ว ไม่ลืม ที่จะรดน้ำนะคะ รดน้ำตามแม้ว่าช่วงนี้หน้าฝนแต่เราก็ต้องรดน้ำให้ต้นไม้ก่อนนะคะ รดไปในกระถางที่เราปลูกค่ะ เตยหอมนี่ชอบน้ำที่ผสมน้ำซาวข้าวก็ได้นะคะ หรือน้ำหมักมูลวัวก็ได้นะคะ หรือน้ำเปล่าๆนี่แหละเพราะเมื่อกี้เราใส่ปุ๋ยคอกให้แล้ว ส่วนนี้ก็เป็นแขนงต้นเตยหอมนะคะ ที่ติดอยู่กับต้น ตรงแขนงนี้ จะไม่มีรากนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะเนี่ยนี่ไม่มีรากนะ แต่เอาไปปลูกได้เหมือนกันค่ะ เอาไปชำน้ำให้รากเขาออกมาก็ปลูกลงดินได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยาย่าจะตัดใบเตยหอมไปสี่ห้าใบนะคะ เอาไปพับดอกกุหลาบ ตามมาดูกันนะคะ ใบนี้ไม่เอานะคะไม่สวยต้องเลือกใบสวยๆค่ะ ตัดใบเตยหอมสวยๆสี่ห้าใบนำมาล้างก่อนค่ะ ช่วงนี้ฝนตกมีน้ำฝนข้างบ้านเยอะเลย เดี๋ยวเข้าไปนั่งในบ้านนะคะ ต้องทำอย่างเร็วแล้วล่ะค่ะกลัวคลิปยาวหากเพื่อนๆต้องการดอกกุหลาบ ที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะมาดูวิธีทำเดี๋ยวย่าทำให้ดูค่ะ อดอกขวามือเป็นดอกเล็กนะคะซ้ายมือดอกใหญ่ค่ะมาดูวิธีทำดอกใหญ่กันนะคะ ใช้ใบเตยหอมสองใบนะคะ พับตรงโคนของใบเตยนะคะ พับมุมเข้าไปนิดนึงด้านบนก็พับมุมลงมาค่ะ ได้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หมุน หมุนอย่างนี้เลยค่ะสองสามรอบแล้วพับเป็นกลีบนะคะ โดยใช้มือบิดพลิ้วไปพลิ้วมาค่ะ เราก็ได้เตยหอมเป็นดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใบก็จะหมดแล้ว ใบหมดเหลือไว้นิดนึงนะคะ แล้วนำใบที่สองมาต่อกันค่ะ โดยใช้กรรไกรตัดปลายใบด้านแข็งให้เฉียงนะคะ แล้วเอาด้านนี้นะคะสอดเข้าไปในกลีบดอกกุหลาบ พับนิดนึงที่ปลายแล้วสอดเข้าไปเลยค่ะ อพอสอดเข้าไปให้เรียบร้อยเอามือกดนะคะ แล้วก็พับพลิ้วไปพลิ้วมาเช่นเดิมค่ะ เราก็ได้ดอกกุหลาบที่มีกลิ่นเตยหอม วางไว้ที่บ้านนะคะ ยาย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย